ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับอนันต์ออนทัวร์คือเก่านะครับเนาะ ครับท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจแห่อนันต์ออนทัวร์นำเลยเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อแม่เอื้อยอ้ายน้องมาเบิ่งเอางัวอยู่ที่นายนุฟาร์มนะครับเนาะพิกัดครับฟาร์มนายนุฟาร์มนี่ก็อยู่บ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเห็นแล้วอยากได้ครับจังแม่ใหญ่ๆสิครับ บันไดหนาๆโคนหางใหญ่ๆสิครับหนังหนาๆนี่อยากได้ก็มาหม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ หรือ ไปบ่ฮอดมาบ่ถือครับเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นมาให้คันมักแล้วก็โทรสั่งจองเลยครับมื้อนี้มีแต่แม่ม่านใหญ่ๆเด้อพี่น้อง การรับประกันนี่บ่ต้องห่วงครับอยู่นี่ เก็บเงินปลายทาง อำนวยความสะดวกให้พี่น้องเต็มที่เลยครับ ครับบัดนี้ก็สิพา พ่อแม่เอื้อยน้องเฮาไปเบิ่งงัวเนาะครับเนาะ มักตัวใดถือใจตัวใดก็โทรถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไล่เบิ่งราคาพร้อมๆกันครับ ครับผมนายนุสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ
ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์ครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็ได้ของงามมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะนี่สาวท้องแรกเลยครับเอางามๆก่อนหมู่เลย
แม่ใหญ่ๆหลานเลย
ครับ
การรับประกันคือเก่าบ่ครับ
คือเก่าครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับเก็บเงินปลายทางพี่น้องบ่ต้องมัดจำจักบาทครับ
นี่มักหม่องนี้ละครับเก็บเงินปลายทางนี่ละ สะดวกสบายดี
ครับ
เบิ่งกันเบอร์หนึ่งเบอร์แรกเบอร์ต้นบิดครับเป็นงัวท้องจักเดือนครับเนี่ย
ครับ ตัวนี้ท้อง3 เดือนครับตัวนี้
กับพอ
กับซิโก้ครับ
ท้อง3 เดือนกับซิโก้
ครับรหัสเพิ่นยังบุ579ยังบุนี่ละ
บ้านนี้ลูกในท้องเพิ่นโตที่ใดครับ
งัวสาวด้วยครับนี่
โอ้
เบิ่งนมแหลม
เป็นงัวสาว
ครับ
ราคาครับราคา
35ครับ
โอ้พี่น้อง35ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับ
นี่พี่น้อง35ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางพี่น้องบ่ต้อง วิตกกังวลส่งให้คือกันเนาะครับเนาะ
ส่งให้คือกันครับ
งามๆจังซี่ครับพี่น้องจะได้ก็ทักมาเอามาเบิ่งพี่น้องราคานี้พี่น้องได้งัว บรรทัดใหญ่ๆหนาๆโค่นหางใหญ่ๆฝ้อยหางดีเล็บนี่ถือว่าซักว่าตรง
แม่นครับหนังหนาครับ ครับ
โอ้แม่นี่หนาคักเด้เนาะ
หนาเหลี่ยมโตก็ดีไหมครับ
หนาเหลี่ยมโตดี เอาก็ถ้าไปรุ่นเอาลูกแล้วครับว่าลูกเพิ่นจะให้ลูกได้ซ้ำใด
พอพันธุ์ตัวใหญ่ครับได้ครับตัว
พุ่นน่ะคอไหม
แม่นครับ
โอ้เพิ่นก็สิมาพอเพิ่นก็สิดีเติบไปเด้เนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องเอาเบิ่งห่างๆจักหน่อยครับเบิ่งทุกมุมเบิ่งทุกเหลี่ยม มาเบิ่งนมเด้อพี่น้องเด้อโอ้นมปานหัวลูกระเบิดพุ่นนะครับเหลี่ยมๆนี่ครับคอหลังนี่เบิ่งโอ้งามเด้อพี่น้องเด้อฝ้อยหางอูรัว
ครับ ครับ
บรรทายเห็นหนาๆนี่นะครับนี่ว่าพี่น้องสิได้ไปเด้อครับราคานี่
ครับ
ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ งามงามพี่น้องตัวนี้
คักเลยเนาะ
แม่นครับบ่ผิดหวังดอกตัวนี้
เบิ่งกันทุกเหลี่ยมเนาะต่อไปเบอร์ที่
ครับ
2 ครับ
นี่ครับนี่
ปื๊ดพี่น้อง เบอร์ 2 ครับ
สูงยาวเข้าดี
ความสูง
ไม่ 145 บวก
เห็นเนาะ
เห็นครับ คนเพราะว่าหลายกว่านั้น
ตัวนี้ท้องจังใดครับกับพ่อใด
ตัวนี้ก็ 3 เดือนคือกัน ตัวนี้พริกแดงครับ
ท้อง 3 เดือนกับพริกแดง ลูกในท้องตัวใดครับ
น่าจะลูกสองครับในท้อง
เบิ่งจากทรงจากสีแล้วก็หนาลูกที่สองนี่ละนมนี่ครับนี่ห้อยดูดอยู่
ครับ ครับ
เครื่องดำคือกันโคนหางใหญ่คือกันไหมนี่เนาะ
แม่นครับ
ได้สูง
ได้สูง
ราคาเปิดร้านเลยครับ
ตัวนี้เอา 29,500 นี่
โอ้ถือว่าราคาดีเนาะ
ครับ
งามๆจังซี่ครับแดงๆจังซี่ครับ29,500พี่น้องสิได้นี่ครับพื้นล่างดีๆด้วยครับเด้อนี่ยาวอาดลาดเลยน้ำล่างเพิ่นเนาะ
ครับ ครับเบิ่งเพิ่นหูเพิ่นบดสวยดี
นี่ครับขอบตาขอบหูดำด้วยพี่น้อง สูงกว่า145เห็น
ครับ
แดงซ้ำๆครับ
ครับ
ข้อก็ถือว่าเหยียดไอ้ขาก็ถือว่าเหยียดว่าตรงดีเนาะ
ครับ
เครื่องดำนมบ่มีติงครับ
ครับ
แจ้งพี่น้องว่าก่อนนมติงบ่ถือว่าตำหนิเนาะครับเนาะ
แม่นครับต้มติงบ่ถือว่าตำหนิ
ทุกฟาร์มแหละครับเพิ่นบ่ถือว่าตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นเรื่องของธรรมชาติของงัว
แม่นครับ
สูงเนี่ยแม่นี่
สูงครับสูง
นมดีคอขาเหยียดตรงดี เอาพี่น้องได้ไปกับเบทะลุนแค่ลูกด้วยครับเด้อว่าเพิ่นใช้ลูกได้ส่ำใด
แม่นครับท้อง 100% ครับ
นี่ครับรับประกันทองให้100%เป๊ะต่อมาเบอร์ที่ 3โอ้ในหนุ่มเบอร์ที่ 3ขึ้นหนาครับแก
นะครับ
บาดพี่น้องหนาคัก
ตัวนี้ท้องสติงเล่ได้นี่
ตัวนี้ท้องกับสติงเล่กับ
แม่นครับ
สติงเล่นี่จักเดือนครับ
4 เดือนครับ
รับประกันทองอยู่4 เดือน
4 เดือนกว่าซ้ำ
กับสติงเล่4 เดือนกว่าได้ความสูงครับแม่นี่
143นี่ละว่างนี่ละ
ความสูงอยู่143
ครับ
ลูกนี่ทองกับสติงเล่ตัวใดครับ
น่าจะลูกสองครับ
น่าจะเป็นลูกตัวที่สอง
ครับ
ราคาเขาเปิดให้พี่น้องรับได้ครับ
29,500ครับ
นี่พี่น้อง29,500
ครับซ้ำกันกับเบอร์สอง
พี่น้องสิได้แบบหนาๆโพนดี
ครับ
เป็นงัวดูกหมูด้วยครับเด้อตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้บ่สูงเท่าเบอร์สองแต่ว่าหันพุ่มก็
พุ่มกว่า
ครับ
เอาบรรทายล่ามดีเครื่องติดอมนิดนึง
ครับ ครับ
คอขาดำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เบิ่งน้ำใต้น้ำล่างครับย้อนโอนต้นนี่ครับหน้าตา นอกตั้งขากระซื้อกระเหยียดกระตรงดีหน้าขาดำเต็มเนาะ
ครับ
นี่ครับโอ้แดงงามแม่นี่ครับมันแม่นี่นี่
กินหญ้าเก้งหู
แม่นี่นี่เป็นงัวดูกหมูได้อพี่น้องเพื่อได้ไปนี่ส้มนี่ให้ลูกงามดินี่
แม่นครับ
งัวดูกหมูนี่มันคักขนาดเลยครับเบิ่งลามดีโพนดีพี่น้องมันเฮาว่ามันโพนดีเนาะ
ครับ
นี่แล้วคนว่าบามันหัวกินนี่มักๆนี่หัวโพนๆสิละผู้เฒ่ามัก นี่ครับ แดงซ้ำๆเลย นี่พี่น้องอ่ะบดพอดีบดมาพอดีบัดนี้ <laughs> ครับพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่4เบอร์ที่4นี่เป็นงัวท้องบ่ครับ
ท้อง 7 เดือนเลยดิครับ
โอ้ท้องใหญ่กว่าหมูตัวนี้
ครับท้องใหญ่ก็มู
ท้องกับพ่อไดเนาะครับนี่
ตัวนี้ปีศาจแดงครับตัวนี้
ท้องกับปีศาจแดงลูกนี่ท้องตัวที่ไหนครับ
ตัวที่สามครับลูกในท้อง
ลูกนี่ท้องนี่ตัวที่สามความสูงเด้
มันสูง140นี่แหละครับ
อยู่วาง140เนาะเครื่องดำครับพี่น้อง
ว่างนี่แหละ ครับ
นมหัวแหลมหัวเลี้ยวดี
ครับ
สีออกเหลืองๆเม็ดเขานะครับเนาะแม่นี่ออกเหลืองๆนวลๆ
แม่นครับ
ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้บ่เปิดครับตัวนี้ เอา19,000ครับ
19,000ส่งเลย
ส่งครับ19,000
ให้พี่น้องออกค่ารถเอง
ออกค่าเองครับ
ครับแม่นี่19,000ครับพี่น้อง พี่น้องเสียค่ารถเองนะครับเด้อ
ครับว่าเขาดอซื้อได้พี่น้องบ่ทันเฒ่าได้เขียวบักหลาย
ลูกสามนี่ก็ถือว่าไปได้อีกหลายตัวอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับ
สีกับแบบนี้ครับนมถือว่าดีครับแม่นี่นมงาม
ครับ
เต้านมนี่สวยครับ
ลูกลงแล้วนะลูก
หัวนมนี่ก็แหลมดี ขานี่ก็ซื้อก็เหยียดเขาทา ขอบหูดำนะครับเครื่องดำด้วยครับออกสีเหลืองเม็ดเขาอยู่แต่ว่าเครื่องดำ
แม่นครับกินหญ้าบ่เลือกได้อตัวนี้
พูดเอา หน้าข้อต่างข้อย่านเตะเสะ
ครับ
เลย นี่ครับพี่น้อง ราคา19,000เอาไปเลยนี่ครับบ่ได้ต่อรองกัน
ครับ
คือพี่น้องเสียค่ารถตัวเอง
แม่นครับ
คุ้มอยู่ตัวเนาะฮอดรับประกันท้อง3 เดือนเนาะ
แม่นครับ
นี่ไหม นี่เบอร์ที่
เบอร์ที่4ครับ
4ครับพี่น้องนี่ครับ เมื่อพี่น้องสิได้ไปแบบนี้แหละครับ19,000ครับนี่ ทองรับประกันเรียบร้อย ครับต่อมาเบอร์ที่5แม่ลูกลูกแม่ลูกผู้ครับ
ลูกแม่ครับนี่ลูกคน
แม่ลูกลูกแม่
ลูกพริกแดงด้วยนี่
ลูกสาวพริกแดง
แม่นครับ
ส่วนแม่สี
สีมุมหมักตาล
สีในบักตาลล่ะพี่น้องในบักตาลสุก นี่ครับเบิ่งแม่ก่อนเนาะ
ครับ
นี่ครับบดแดดได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ นี่
ไปจะเถาะจะมาโอนอวน
บาดนี้ลูกเพิ่นนี่ลูกไก่พริกแดงเนาะ
แม่นครับ
ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้เป็น4-5 เดือนนี่ละ4 เดือน5 เดือน
ลูกอยู่วาง4 ถึง 5 เดือน
ครับ
เป็นลูกตัวใดเพิ่นนี่
เป็นลูกตัวที่2ครับตัวที่3ต่อไป
เป็นลูกตัวสอง มันท่ายดีขาดีครับแม่นี่
ครับ
มันท่ายดีขาดีค้นหางกับเขาทาสีกะงาม
ครับ
บัดนี้แม่เพิ่นสูงหลายปานใด
สูง140กว่าอยู่ดอกครับ
แม่นี่140เห็นเนาะ
แม่นครับ
อ่ะครับท่านทับท่านขึ้นไป
บ่มีข้อมูลแต่ว่าเพิ่นอยากบ่ให้ลูกกินนมแล้วแม่ผมว่าให้มันท้องซะเด้นี่
กับบ่จักเนาะ
ก็บ่จักครับ
เออ นี่แหละครับส่งแม่เพิ่นก็ถือว่างามอยู่เด้สีแบบนี้เนาะ ให้ลูกเขาทา
ครับ
ราคาครับเบอร์นี่
27,500ครับ ตัวนี้ต่อได้ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
27,500พี่น้องก็ต่อรองเอา
ครับ
ส่งพี่ทั่วภาคอีสานครับเบอร์นี้
ครับ
ลูกแดงดีดี
ลูกมันงามอยู่เด้ครับ
นี่ครับลูกแดงดี นี่ครับ คอเล็บ
คู่ขาเพิ่น มึนคือหยังนี่ ไปน้ำกัน
สองตัวนี้ดิ
สองตัวนี้ไปน้ำกัน
โอ้ตัวนี้งามอันนี้งูเจ้าของเนาะ
งอคอก
งูเจ้าของงามบรรทายเปิดดี
นี่ละ
ลูกใหญ่เติบเลยเนาะ
ลูกใหญ่เติบแล้วครับ
อ้าวครับ
แต่มันมีลูกกับพ่อมีแหละหลายสองคิดว่า ไป
เบอร์สุดท้ายเห็นป่ะครับ
ครับเบอร์6ครับบัดนี้
เบอร์ที่6แม่ลูกแม่
เป็นแม่ออกอยากออกว่าจิ๋วจังหน่อยครับ
สีนี่เก็บมาบักโหดเด็ดเลยเนาะสีเนาะ
เบิ่งโบดโบดเด้ครับเบิ่งเล็บลูกทางหลัง เบิ่งสีเพิ่นโบดฮอดเล็บเด้นี่
ตัวลูกเพิ่นเนี่ย
ลูกเพิ่นครับเบิ่งตีนข้างในไหม
ลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกได้2 เดือนนี่แหละครับ
2 เดือน เป็นลูกตัวที่ไหนเพิ่น
โอ้ยลูกสองนี่แหละครับ
ว่าลูก
ตัวลูกที่สองนี่แหละ
ลูกจะน่าจะตัวที่สองนี่เนาะ
แม่นครับ
แม่นี่แม่สูงหลายไปเลยครับ
ประมาณ140นี่แหละครับ
แม่ก็อยู่วาง104เครื่องอมร่มดีฝ้อยหางก็ถือว่าจูดิน
ครับ
น้ำใต้น้ำล่างกันนี่ครับพ่อเห็นด้วยเนาะแต่ว่าให้ลูกงามงามครับ ลูกสีงามนี่ครับเมืองด้านหน้าครับพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกพ่อใดบุนี่
จักครับอันนี้บ่ฮู้เลยครับ
หมู่พ่อเนาะ
ครับ
ราคาเปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
29,500ครับตัวนี้
โอ้ราคาย่อมเยาเลยตัวเนาะ
ย่อมเยาเลยตัวนี้
พี่น้องเปิดกันถึกๆเลย เปิดกันต่ำๆเปิดกันถึกๆให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงครับเป็นงัวแม่ที่ให้ลูกเก่งแม่เพิ่นนี่ติดโบสถ์บักอย่างคักเด้อครับ ว่าสิเป็นหนาว่าสิขอบตาหนาขาดำปื้อ
ครับ
ๆพุ่นน่ะพี่น้องเด็ดคักเอาครับมื้อนี้ในหนูฟาร์มครับ มีงัวงามๆให้พี่น้องเลือกบ่สิเป็นแม่ลูก แม่ม่าน
ครับ
มักจังใดก็จังคอยโทรมาจับมาจองเอาเนาะ
ครับผมโทรปุ๊บส่งปั๊บเลยพี่น้อง
ส่งไว้ส่งไว้ครับพี่น้องนี่แดดบ่มีครับ
ครับ
แดดบัดออกบัดบ่สีนี่คันแดดแดดนี่เหลี่ยมตาแม่นี่เนาะ
ครับ
ครับเอาท้ายสุดครับ มีหยังอีกบ่ครับ ช่วงท้าย
ก็มักตัวใดก็โทรมาครับพี่น้องครับก็พุ่นละไปเอาเงินอยู่บ้านพุ่นละครับผม
ง่ายง่ายดีสะดวกดีเนาะ
ครับผม
แดดกำลังสิออกมาพอดีพี่น้อง
ครับ
เอาครับผมอนันต์ออนทัวร์ในหนูฟาร์มครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ